น้องไบรท์ทองเปิดแล้ว
ทองคำมาแล้ว
600
บวก600เมื่อคืนนี้เห็นแววตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ฮะ ทองรูปพรรณขายออกขนาดนี้ 42,000 แล้วครับ
42,000 กับ 50 บาทค่ะทองรูปพรรณขายออก โอ้ส่วนทองแท่ง 41,550 บาท แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่มันขาขึ้น
ปรับรอบแรกก็อย่างที่พี่บอกทองโลกเมื่อเช้านี้เป็นยังไงล่ะ
ขึ้นเยอะค่ะ
ปรับขึ้นต้องเยอะนี่ นี่ เห็นไหม ขณะนี้ทองรูปพรรณขายออก 42,050 บาทแล้ว
ทะลุ 42,000 แล้วค่ะ
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างเปิดทองขึ้นมา ขณะเดียวกัน ผมจะมาสรุปเรื่องนี้สักนิดหนึ่งทำความสะอาดเสร็จไหนดูรอบเดือนสิ
รอบเดือนเมษานี่ถ้านับเมื่อเช้าด้วยซึ่งบวกครั้งที่1ไป600เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดขึ้นมาแล้ว 3,000 เฉพาะเดือนเมษานะคะ
ไอ้เดือนมีนาเท่าไหร่
มีนาขึ้น 2,000 ไหมคะ
ไอ้เกือบ 4,000
อ๋อรวมทั้งหมด
นี่ยังไม่ถึงอันนี้ครึ่งเดือนเนี่ยไป 3,000 แล้วนี่ มีนาเนี่ย 3,950 มั้ง เฉพาะมีนาคมนะ
มีนาทั้งเดือน
นี่ โอ้โห ทองทองทอง นี่ เป็นยังไง เสร็จสับ